สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศยามแลงค่ะ ท้องฟ้าโล่งๆ โปร่งๆ ค่ะ โดนๆ จังเจอเทื่อหนึ่งค่ะนี่ จังเห็นงามๆ บรรยากาศ มื้อนี้มีก้อนเมฆบางแห่ง แล้วก็มีท้องฟ้าเป็นแจ่มใส เป็นบางแห่งอีก ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าโล่ง โอ้ นกกากลับรังละ นกกาก็บินกลับรังละ พู้นเด้ ท้องฟ้าโล่งๆ โปร่งๆ นะคะนี่ อันนี้คือฝนยังบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้อง แต่มันก็จะมี บรรยากาศมันจะออกจะเย็นๆ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็เย็น ยามมื้อแลงนี่บ่ค่อยปานใด แต่ยามมื้อเช้าออกจะเย็นอยู่ โอ้ นกหรือกา เอ้า ฝนมันจะโยดลงมาบ่นะ ฝนจะโยดลงมา คำว่าโยดนี่คือฝนตกเลยค่ะ โยด โยดนี่คือภาษาอีสาน คำว่าโยดนี่คือฝนตก อีสานวันละคำ ฝนมาแล้ว ฝนกำลังจะตก คือฝนโยด โอ้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่ทางไหนเนาะ เสียงเกี่ยวข้าวเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืน นาที่ไปถ่ายนั่นกะเกี่ยวข้าวแล้วละ แต่หากบ่ได้ไปถ่าย เพราะว่ามื้อนี้ไปฉีดวัคซีนมา ฉีดวัคซีนมาแล้วก็นอนพัก ดีแต่บ่เป็นหยัง ไม่มีผลข้างเคียงอะไร ปลอดภัย รอดแล้ว รอดแล้วเรา สามารถข้ามจังหวัดได้แล้ว สามารถไปจังหวัดต่างประเทศ <laughs> สามารถไปนอกบ้าน นอกอำเภอ นอกจังหวัดได้แล้ว สามารถไปได้แล้ว โอ้ โอ้ นกกลับรังมานะ นกกลับรัง เออ บินมาว่อนๆ บินมาว่อนๆ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศท้องฟ้างามๆ สวยๆ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะคะ เหตุการณ์ก็ยังปกตินะคะ ยังไม่เปิดตลาดนะคะ เพราะว่ายังบ่ ยัง แต่ละที่แต่ละบ่อนนะ แต่ละที่แต่ละที่ โรงเรียนแต่ละที่นะยังบ่เปิด เพราะว่าถ้าผู้ปกครองไม่ฉีดวัคซีนน่ะ 50% นะ ลูกหลานจะไม่ได้เรียน จะไม่ให้ลูกหลานไปโรงเรียนซั่น เดี๋ยวพ่อแม่ไปติดมาแล้วก็มาติดลูกติดหลานอีก ลูกหลานก็ไปติดหมู่โรงเรียนอีก ฉะนั้นก็เลยยังบ่เปิด ก็เลยยังไม่อนุญาตเปิดนะคะ ฉะนั้น ทุกคนก็ให้ความร่วมมือด้วย ถ้าคนที่สิเป็นน่ะ ถ้าคนที่เป็นน่ะ คนที่แบบว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะ ก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นของแต่ละคน ของแต่ละบุคคล รายการต่างๆ แต่ละคนเนาะ ในร่างกาย แต่ละคนในร่างกายของแต่ละคนก็บ่คือกัน เซลล์ต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน มีภูมิแพ้หรือไม่แพ้ ภูมิต้านทานหรือไม่ต้านทานก็ไม่เหมือนกัน บ่คือกัน ฉะนั้นก็มีผู้แพ้ผู้บ่แพ้ ผู้ใดรอดก็รอด ผู้ใดบ่รอดก็คือเสียชีวิต อันนี้ก็ทำใจได้แล้วค่ะ เขาว่าเกิดขึ้นมาก็เกิดแก่เจ็บตายเบิดค่ะ แต่ทีนี้ก็ถ้าบ่ฉีดผัดเขาบ่ให้ไปนอกพื้นที่ว่าซั่น บ่ให้ไปไส ไม่ให้ออกนอกพื้นที่ ไม่ให้ไปหม่องอื่น ก็เลยได้ฉีดสองเข็มแล้ว สามารถไปบางกอกได้แล้ว แต่ต้องรถส่วนตัวเด้ ถ้าไปรถส่วนรวมก็ไปได้ รถส่วนตัวไปได้ ไปแต่เป็นทีม ทีมญาติพี่น้อง ทีมของตัวเอง ไปปะปนกับคนอื่นก็บ่ได้อีก ต้องไปเป็นทีม ฉะนั้นเราก็อย่าประมาทนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วไม่ใช่ว่าไม่ติดนะคะ บางคนก็ติดนะคะ พอฉีดวัคซีนแล้วก็ไปกินเหล้า เฮฮาปาร์ตี้ ไปสุ่มสี่สุ่มห้า ไปทั่วๆ ไปเรื่อยๆ อันนั้นก็ติดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ติด ตามแก้วตามจอกก็ติดนะคะ ฉะนั้นก็อย่าประมาทนะคะ เปิดแล้วก็อย่าเปิดให้คนอื่นๆ เข้ามาใกล้ตัวเรา เราก็ป้องกันด้วยนะคะ ล้างมือทุกครั้ง ใส่หน้ากาก ฉีดแอลกอฮอล์ ไปไสมาไสก็ระวังค่ะ ปฏิบัติต่อตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีๆ ด้วยนะคะ ดูแลจากคนรอบข้าง ดูแลสิ่งที่มาโดยที่เราบ่ได้นึกบ่ได้ฝัน สิ่งที่เราบ่ได้ทันตั้งตัว ยังไม่ทันตั้งใจตั้งตัว ฉะนั้นเราก็จงอย่าประมาท ฉะนั้นเราก็รักษาด้วย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอ้ ทางนี้ไปแล้ว ไปแล้ว มืดแล้ว มืดแล้ว ตะเว็นจะตกดินตกฟ้าแล้ว แม้แต่ตะวันก็ยังมีขึ้นมีลง ชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลง ฉะนั้นเราก็อย่าท้อแท้ จงมีพลังกายและพลังใจ ต่อสู้ อดทน ยุคนี้อดทนนะคะ ต้องอดทนเยอะๆ ค่ะ โอ้ ลมมาแล้ว ลมมา ลมมาแล้วบัดนี้ ลมพัดแล้ว โอ้ เจ้าหนาวมาส่งแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว เมื่อกี้นี่ว่ายังบ่มีลม ทีนี้มีแล้วลม ลมหนาวจะมาแล้ว ลมพัดวีวี มาแล้วนะคะ ลมมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็สิบ่ได้ลงไปถ่ายเขาเจ้า ยังเกี่ยวข้าวอยู่หักบ่แล้ว เกี่ยวแล้วอยู่หักเอาข้าวออกบ่ได้ กำลังสิเอาข้าวมาเท ทีนี้ ตีนตะขาบขาดเลย ไปบ่ได้ ข้าวคารถจะรออยู่ บัดนี้แล้วอยู่หักบ่แล้ว มันอยู่ในรถอยู่ข้าวก็ดี บัดนี้จักสิได้ละบ่ เพื่อสอบมาซั่น ไปสอบมา เพื่อเอาตีนตะขาบมาเปลี่ยน เพื่อสิขึ้นไป ยังไฮ่เดียวหนึ่งเลย โอ้ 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 มายัง มายัง เออ ลมมาแต่ไส มาไส โอ้ เป็นหยัง เป็นหยัง ง่าไม้หักทับหัวเลยแบบนี้ เอ้า คือลมแบบนี้อันนี้ โอ้โห โห โห มาหยัง เหตุการณ์บ้านเมือง <laughs> ไม้หักทับหัวมันเป็นท่าเลยนี่ โอ้ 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 เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ อยู่ซื่อก็ลมเนาะ โอ้ย พัดไปพุ้นแล้ว ขี้ผางามๆ นะ ไปแล้ว ลมพัด ลมพัดอีหลีอหลอนะคะ นี่บ่แม่นพัดเล่นนะคะ ยืนก็จนสิล้มพุ้นละ ลมหนาวมาแล้ว มาแล้ว ฉะนั้นก็จงดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศชื้นนะมันจะทำให้สุขภาพของเราน่ะ เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ดูแลด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพครอบครัวของท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้ะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขสดชื่นสมหวัง จงเป็นของทุกคนนะคะ สดชื่นแจ่มใส ไร้โรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีสบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขสดชื่นจงเป็นของทุกคนเด้อจ้ะ ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขค่ะ มีตังค์ใช้ สุขภาพดี มีความสุข สุขกายสุขใจนะคะ โชคดี หมานหมาน เฮงเฮง ปังปัง จ้า อยู่ดีสบายทุกคนเด้อจ้ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมา ขอให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าด้วยสองขาของตัวเอง และลมหายใจของตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะ ช่วงนี้บ่ได้เจอกันในอันตลาดกะ เจอกันในคลิปทั่วไป คิดถึงทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า